สี่ ผลไม้น้ำตาลสูง ที่ผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคหัวใจและหลอดเลือด คนลดน้ำหนักควรหลีกเลี่ยง ใครว่ากินผลไม้อย่างเดียวแล้วจะช่วยลดน้ำหนักได้ เพราะว่าผลไม้บางประเภทมีน้ำตาลมากกว่าอาหารเสียอีก แล้วถ้ากินเยอะก็อาจจะทำให้อ้วนได้นะครับ แถมยังเพิ่มอันตรายให้กับผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยโรคหัวใจ และผู้ป่วยหลอดเลือดอีกด้วย ผลไม้ที่น้ำตาลสูงที่ผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคหัวใจหลอดเลือด คนลดน้ำหนักควรหลีกเลี่ยงชนิดแรก คือมะม่วง ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงดิบหรือมะม่วงสุก ปริมาณน้ำตาลจากมะม่วงก็ยังคงเยอะอยู่ดี ซึ่งมะม่วงหนึ่งผลนั้นมีปริมาณน้ำตาลโดยเฉลี่ยถึง สิบสามจุดสี่ห้า กรัมเลยทีเดียวนะครับ กล้วย โดยแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีน้ำตาลที่แตกต่างกันออกไป หากเทียบกันในปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมแล้วล่ะก็ กล้วยไข่มีปริมาณน้ำตาลที่สูงถึง สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามมาติดๆด้วยกล้วยหอมจอมซน นั่นก็คือ สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กล้วยหักมุก ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ และกล้วยน้ำว้า ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อินทผลัม ผลไม้ดับร้อนหวานเย็นชื่นใจ ที่นิยมนำไปตากแห้ง แล้วนำมากินเล่นก็ดี หรือว่ากินแบบดิบๆสดๆเลยก็ได้ เห็นหวานๆแบบนี้ทราบหรือไม่ครับ มีปริมาณน้ำตาลขนาด หนึ่งร้อย กรัมของอินทผลัมเนี่ย มีน้ำตาลสูงถึง ห้าสิบห้าจุดสาม กรัมเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปคือองุ่น ผลไม้จิ๋วที่น้ำตาลไม่จิ๋วอย่างที่ควร โดยพบว่าองุ่น หนึ่งร้อย กรัม จะมีน้ำตาลอยู่ถึง สิบหก กรัมเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าผลไม้ที่มีแคลอรี่สูง เป็นผลไม้ที่หาซื้อกินได้ง่ายๆในบ้านเรา ยิ่งในฤดูของผลไม้เหล่านี้ด้วยแล้วล่ะก็ ดังนั้นเราจึงควรระวังไม่เผลอกินเข้าไปในปริมาณที่มากๆ จนต้องเสี่ยงกับโรคภัยต่างๆนะครับ